ตอบนะ
<laughs> เดินเลย เอา บักใหญ่เลย เออ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้เขาจะมาเฮ็ด เมนูครับพี่น้องมื้อนี้
ส้มปลาโด
ส้มปลาโด
อ้าวถูก
เบิ่งเนี่ย แม่บ้านยกให้เบิ่งเนี่ย
ถุงก็ชิบไหว
<laughs> บักใหญ่เลยพี่น้อง
แม่ไหม
ปวดโพหัวบักแตง
ขอเจ็ดก่อนพี่น้อง
มันขวดเช็ดก่อนครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแผนก ดิใบตองครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
แผนกลิใบตอง เช็ดใบตองครับ
เหนียวนอน ขูดอันนั้นปะ
อันนี้เขาก็จะขูดเกล็ดออกดีๆพี่น้องแล้วก็ล้าง
เออเอามาให้แม่
ล้างให้มันสะอาดครับเขาก็จะเอาแลเนื้อมาฟัก
เอาส่วนขูดเอาด้วยพ่อเอาส่วนขูดเนื้อมัน
อืม เปลือกก็เนื้อดิ
แม่
มืดค่ำแล้วพี่น้องเลย ภาพอาจจะบ่งามนะครับมันมืดแล้วก็มันมันจะเป็นแบบว่า
เอาไปส่วนให้แม่ดูแม่
กล้องบ่ค่อยโฟกัสพี่น้อง วันนี้เขาก็จะมาแลกครับพี่น้อง เขาจะเรียกแบบใดสุด
เอาแต่เนื้อมัน
เอาแต่เนื้อเลยติ
จ้ะ
นี่นะครับพี่น้อง
เผ็ดยังยังอยู่
อันนี้เขาล้างเกลือก่อนนะพี่น้องผมล้างเกลือน้ำครับ เอาเกลือขัดขัดเมือกมันออกครับเพราะเมือกมันไหล จะโดคอเมือกไหลครับ เมือกมัน มันเหนียวเยิบเลยแหละต้องเอาเกลือคัดออกสักหน่อย ในเนื้อแดงดีวะ
อืม
โอ้เมือกแดง
แล้วก็สอง
เนี่ยมันงามกว่าเนาะป่า
อือหือปลาสดๆพี่น้องเลย ก็บ่ถึงกับสดปานใดพี่น้องผมขังไว้เพราะพอสีบ่ทีตายซ้ำ <laughs> โอ้ยมันตายแล้วดอก มาโหที่หลังเงิน หน้าเพิ่นอยู่น้ำอยู่โรงงานแล้วมันบอกว่า แป๊บเดียวก็ตายแล้วจะโดนหรอกไม่ทนหรอก
มันคือปลาคอเนาะ
อืมบ่คอยอยู่ได้สามสี่มื้อมันนะ แต่ขังโดนหลายก็จิต เกล็ดเหลืองคือว่าเกล็ดแดงคือว่าล่ะบ่คอ ป๊าด
เนี่ย
อืม ป๊าดอันเสื้ออกไก่ <laughs> ใส่เลือดหมูไปอย่างดีพี่น้องบกมักไว้คืนนึงเหรอครับ บ่กินแม่มากินเหยื่อปลอม โอ้ยผมก็ดีใจในอยู่นี่พี่น้องผมบ่เคยตกจักเทื่อ ผมใฝ่ฝันมากครับคือตกชะโดเหรอครับแล้วก็ปลากระสูบใหญ่ครับผมใฝ่ฝันมาก แต่ว่ามันมีหม่องสิไปครับ กระสูบนี่มันมีหม่องสิไป ไปไปไปตกชะโดนี่ก็บ่กินเบ็ดให้ครับ อือหือ เฉพาะเนื้อมันนี่พี่น้องเอ้ยดูดู เป็นตะลวกจิ้มดีเนาะ โอ้ยมือฉมัง
<laughs> มื้อหน่อย
จั่งซี้ล่ะครับพี่น้องผมกับคนหาแม่บ้านกับคนเฮ็ดครับกับลูกใครเนี่ยอยู่ผมหามาแล้วก็ได้มีคนเฮ็ดให้จั่งซี้นะ
บัดนี้ก็สิเอาไปแช่น้ำเข้ามา
เส้นนั้นเขามาพร้อมติ
จ้ะมันดับคาว
อ๋อ
น้ำซาวข้าวเรานี่แหละ
เป็นสูตรติ
จ้ะ แล้วก็มาขูดเอาเนื้อมันแต่เนื้อมันบัดนี้
เอ๊ะแต่ตอนเนื้อพี่น้องเลย ว่ามันเนื้อหมูเป็นโลเลยอยู่นี่
แช่น้ำเข้ามาไว้จักหน่อย พลิกอีกทางหนึ่งบัดนี้
อืมเขาก็สิ เสียน้ำเข้ามาไว้ครับ
น้ำซาวข้าว
มืดแล้วพี่น้องมืดแล้ว
หัวมันไปตุ่มบ่
อืม โอ้มีแต่มันนี่เนาะนี่ไขมันเต็มเลยครับพี่น้องนี่
เอาเนื้อมัน
อืมมันเต็มเลยครับ จะต้มเสียบเนี่ย นี่เขาจะขั่วแต่เนื้อครับ ส่วนหนึ่งเขาก็แช่นี่ไว้แล้วครับพี่น้อง แช่น้ำเข้ามาอืม
ดับข้าวล้างข้าว
อ่าแต่ละตอนพี่น้องนี่สะใจเลยครับ อันนี้คือซอยเลยเนาะดับคาวเนาะ
อันนี้ก็มาขูดเอาเนื้อมันพี่น้อง ขูดเอาแต่เนื้อมัน เนื้อขาวจั่วเลย ขูดเนื้อเอาแต่เนื้อมันแล้วแล้วก็สิไปตำ ใส่ข้าวใส่ข้าวเหนียวนี่แหละพี่น้องข้าวนึ่งสุกแล้ว ใส่เกลือใส่กระเทียม เป็นส้ม คนไทยก็สิเอิ้นเป็นแหนมปลา แหนมปลาโด บ้านเฮาเอิ้นส้มปลาโดเนาะพี่น้องเนาะ เด้อผู้ใดอยากนำกันมาเด้อจ้า ให้ส้มปลาโดสู่กิน เป็นเนื้อ
ขาวนะ
ขาวจั่วเลย
ผสม
ปลามันสดมันจะขูดยากจักหน่อย อันนั้น ซับพี่น้องบริซับ
ซับ
อันมันในเนื้อมันแน่นขูดว่าอยากออกซับบ่
กล้องบ่ค่อยโฟกัสเด้อพี่น้องเด้อ มันวูบวาบวูบวาบอยู่
อยากได้ไหม
<laughs> โอ้ยบ่ได้ดอกแต่เฮ็ด YouTube มาท่านได้เงินอยู่พี่น้องเอ้ยสี่ปีละ ลงทุนบักคักครับ นี่โอ้ เนื้อไหม
ขาวจั่วเลยเนาะมึงเนี่ยโอ้ยเด่นดึงดึงเลย
อืม สมพอก็เฮ็ดสมเนาะเสียบลงสิเนาะเนื้อมันน่ะมันขาว
หัวแต่ได้เปียงเดียวดิพี่น้อง
อืม
เครื่องกระมัง
แล้วอีกเปียงหนึ่ง นี่ก็ส่วนหัวครับนี่จะไว้ต้มครับพี่น้องสัวก็กระดูกมันครับ นี่เฮาแช่น้ำเข้ามาไว้อยู่ครับ มึงเนี่ยแต่ละตอนพี่น้องเนื้อมันน่ะ ปาดดู
เนี่ยแต่เนื้อมัน ตอบนะ
เหมือนเฮาก็ฟักแล้วครับพี่น้อง
ปลาตัวเดียวตำสองคุกคุณละพี่น้องหลายค่ะ
เฮาจะ <laughs> มันก็ตัวใหญ่เนาะ
เอากระเทียมใส่พี่น้อง เทียม อืมเกลือบัดนี้
โอ้ยมันขาว ใส่เกลือใส่กระเทียมครับ
เกลือ
มันก็สิตำ
ยันบนัว ข้าวเหนียวพี่น้อง
อันนี้ใส่ให้มันให้มันสมเร็วแม่นบ่
จ้า ใส่เข้าเป็นนาที ผงนัวลูกคือบอกสอนมาให้เนาะ ตามบัดนี้ยั่วบัดนี้ สองโคกพุ่นละพี่น้องโคกเดียวก็ได้ดอก เต็มโคก
แล้วก็ ซับแล้วใหม่ๆครับพี่น้องเนื้อโอ้ กล้องบ่ค่อยดีเด้อครับพี่น้องเด้อยามคืน
ขาวจั่วเลย
มันขาวจั๊วะเลยครับ อื้อหือหอมกระเทียมเนาะ
แห่ใส่กระเทียมไม่หลาย
อืม
กระเทียมเป็นครึ่งกิโลลงปลามันตัวใหญ่
พุ่นนะ กระเทียมเขาตำไว้บักคักเลยพี่น้องใส่ ต้องหนักเครื่องครับมันจังบ่คาวครับ
แล้วเราจ้าบัดนี้บัดนี้ก็สิปั่นเป็นก้อน ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง ไม่ใส่มันปั่นบ่ได้
อันนี้เขาตำแล้วนะพี่น้องเนาะตำให้มันเหนียวเลยครับ เราจะปั่นไปก่อนครับ
จะสิบ่พอ
อืม ก้อนใหญ่โพดบ่ล่ะ โอ้เครื่องเทศหลายครับพี่น้อง
กระเทียมบ่ต้องห่วง
กระเทียม กระเทียมหลายครับข้าวขาวมีแต่กระเทียมนะครับ มันจังดับข้าวดีครับ
เขาเฮ็ดกินเองเนาะ
อืม
เฮ็ดฝากพี่ฝากน้อง ผู้ใดอยู่ไกลก็สนใจก็มาเอาเด้อพี่น้อง <laughs> ส้มปลาดู
ส้มปลาโดเฮ็ดครั้งแรก และกระตกครั้งแรกพี่น้อง
โอ้ยเนี่ยตีมถ้วยเนาะ
บัดนี้ลูกสาวสิห่อโชว์ครับบัดนี้ แม่นบ่ลูก
จ้ะ
เฮ็ดจังไดพุ่นน่ะ เฮ็ดจังไดพุ่นน่ะเอาสองชั้นลูกล่างสองชั้นแล้วข้างในชั้นหนึ่ง ใบใหญ่สองชั้นแล้วก็
บ่สร้าง บ่สร้างคือลูกชายดอกถ้าลูกชายเนี่ยบ่ได้บอกยาก
อืมอันน้อยชั้นหนึ่ง ลูกซ้าย
ลูกสาวกำลัง ทันได้ฝึกปานใดถ้าลูกชายนี่เฮ็ดเป็นหมด พองามกว่าแม่อีก
นี่สิเหรอ
ต้องฝากช่องให้อ้ายนะลูกช่องอีหยังลูก หืม
เขาอย่างนั้น
กินแซ่บ
เจมส์แซ่บ
เชฟ เชฟเจมส์แซบนัว ช่องลูกชายผมนะครับพี่น้องฝากหน่อยเด้อครับฝาก
ไม่เอาแค่อันนี้
กดติดตามให้ด้วยครับ เฮ็ดกับข้าวเฮือนแล้วครับเฮ็ดกับข้าว ได้ทุกอย่างครับลูกชาย เฮ็ดกับข้าวน้ำกินเฮ็ดการเกษตรน้ำครับ
สาวสิลองโซ่ ลูกสาวสิโซ่
ใส่เบิ่งพ่อเบิ่งกันนะเฮ็ดกินบ่ล่ะ หืม เอา ลองเบิ่ง เชฟ
สิเลย
เอา
ปลาดปลาตัวเดียวจะบ่ได้หลาย ขนาดเฮ็ดห่อบักใหญ่นี่ เดี๋ยวไปเอากระปุกลงให้แม่ไปล้าง
เออเกือบได้แล้วลูกเกือบได้แล้วเกือบงามแล้วลูก
เดี๋ยวล้างกระปุกมา แต่ว่าเกือบสิงามอยู่เนาะ
พยายามเอาพยายามมันก็เป็นลูกเดี๋ยวก็เก่ง
กระปุกฟ้าแดงๆรถอยู่ล่างกันนี้
นั่นได้แล้ว
รถอยู่ล่างอยู่ขานี่นะ
ได้อยู่อ่ะ
คือมาเออคือคือเจ้าของเด้
ต้องเห็ดก็ยังคนเห็ดเนาะ
ยางหัดนี่
อันเดียวเหรอ
อย่างครับ
โอ้ยมันมันก็ต้มมัดนี่ลูกเอ้
สองเซน
เหรอ
ยเขาสิไปเฮ็ดสองกีบ ไปม้วนผ้าตั้งไหนมากินเท่าสองกีบ
นะเดี๋ยวเวลาหนึ่งเอาน้องแพรวมาพอ
เช็ดดีๆฟ้ามันละลูก นี่กระดาษทิชชู่
เมื่อกี้น้องพร้าวครับบัดนี้น้องแพ้วครับ
พ่อพ่อ
น้องแพ้วสิฮอ
พ่อจับใส่ให้หน่อย
ที่โชว์ฝีมือครับ
เอาอยู่ไปตัว
ไม่อยากจับ นะ
เอาไปไก่ที่ละแม่กับกลมบ่ได้เนาะ ที่จิโผ
อืม
จะทำได้ไหม
เอาเฮ็ดจังใดเอาลูกเอาเฮ็ดจังใด ต้องหัดเฮ็ดลูกใหญ่แล้ว จริงๆเขาวางล่างลูกอย่าวางล่างกับพื้นแล้วก็พับเอาครับ อืมพับเอาจังซั่นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นได้ว่าเนี่ย เดี๋ยว
<laughs> เห็นเด้อ
โอ้ยสั่งบ่ดอก
จังพับ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้แล้ว
พับตรงๆว่านี่แม่ บ่มีอยากมีเว้าพับตรงซื่อลือนี่แม่โอ้ยเนาะ
มันต้องใส่ใบตองข้างในจักหน่อยมันจังไง
เออ
แม่พี่ว่าเป็นอ่ะมันเห็นยังไง
เออพับจั่งซั้นล่ะลูกพับจั่งซั้นล่ะ
มึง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 วิธีแม่
อืมเอาเฮ็ดให้มันแล้วเอาเฮ็ดให้มันแล้วลูกเฮ็ดให้มันแล้ว
เดี๋ยวค่อยว่าเห็นเก่าครั้งนี้
จับไปจังซี่จับจังซี่ปั๊บ จับจังซี่ปั๊บ
มันก็จับอยู่มันก็ว่าเป็นอ่ะ
นั่นมันก็เป็นล่ะ
น้องบัว
โอ้ยลูกเอ้ย
ปั๊บ
<laughs>
ปั๊บรู้ว่าต้องเป็น
ห่อนี่จำไว้เด้อผู้ใดห่อกินเองโลด <laughs>
เออเดี๋ยวต้องเฮ็ดให้ได้ ทำไมมันไม่งามอ่ะ
เออโทษนะพี่น้อง อืมได้แล้วสวยๆครับพี่น้อง
มันก็ไม่สร้างอะเนาะ
ลูกสาวบ่สร้างพี่น้องเอ้ย
ไม่ตองแตกพอดี
มาเบิ่งของแม่บัดนี้ห่อจั่งใด เนี่ย
นี่พอได้อยู่
สามชั้นพี่น้องวางปึ๊บ พับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ช้าๆนี่ก็แล้ว <laughs> เร็วไหล <laughs> เนี่ยได้แล้วครับพี่น้อง
เหมือนแม่พี่บ่ได้
หนึ่งอัน
เอา
ช้าๆ
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเห็ดสมปลาโดเอาไว้กินเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลายด้วยพี่น้องเด้อ
เต็มถาดเลยพี่น้องโตเดียว
เต็มถาด
ว่า
อย่าลืมกดไลค์
<laughs> จะว่าใบตองมาพอ
กดแชร์ให้ด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า
ครับ
จ้า
พบกันคลิปหน้าด้วยครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
จ้า
ะ